สวัสดีครับ วันนี้พามาชมห้องต่างๆภายในบ้านของผมครับที่ออกแบบ ห้องนี้เอาเป็นห้องรับแขกหรือห้องโถง อันนี้เอาไว้กินข้าว นาฬิการูปโมนาลิซาเอารูปภาพของผมเองทั้งหมด3รูป ถ้ามีพัดลมไฟโต๊ะวันโทรศัพท์วันขอนออนบนออนปิด โซฟาเอาวันขอน ไว้สำหรับดูทีวีอันนี้เอาผิน โซนห้องต่อไปก็เป็นโซน ห้องฟิตเนสและโรงรถและก็ ห้องดูหนัง เดี๋ยวพาไปดูโรงรถก่อนครับ โรงรถก็มีรถกระบะรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็อุปกรณ์แอนรถแล้วก็ที่ เอาให้นั่นดู อันนี้โซนห้องฟิตเนสครับ ก็มีลำโพงสองตัว แล้วก็เอา เครื่องเหียบ เครื่องเปิดเพลง โซฟา แล้วก็ ดัมเบลที่ปั่น ที่โหนบาร์และอันๆครับ แล้วก็มีสวิตช์ไฟ ที่เปิดไฟแล้วก็อันนี้ อันที่เหลี่ยมๆนี่คือแอร์นะครับไม่ใช่ไฟนะครับแอร์นะครับ ต่อไปนี่ก็คือโซนห้องนอน อันนี้มีทีวีโต๊ะโซฟาแล้วเอาลำโพงไว้นั่นดูหนัง ส่วนฝันนี่ก็เป็นที่นอน ที่นอนมีที่นอนสองชั้นด้วยอันมีชั้นแรกกับชั้นบนแล้วที่นั่นทำงาน ต่อไปก็เป็นโซนห้องน้ำส่วนตัวครับ มี โถด้วยอันของโถแล้วก็อ่างอาบน้ำ ฝัด ตู้อาบน้ำแล้วก็ที่ล้างหน้า เอาผ้าเช็ดตัว แล้วเอา ต่อไปเดี๋ยวพาไปดูห้องโรงหนังครับ อันนี้คือห้องโรงหนังด้วยอันเอาไว้สำหรับดูหนังโดยเฉพาะเผื่อแขกมาดูอะไรมาดูอัน มาดูที่นี่ได้ครับ มีลำโพงด้วยอันสี่ตัวพัดลม3ตัว ต่อทีวีแล้วก็แอร์ตัวหนึ่งตัวใหญ่ ที่นั่นด้วยอันสี่ตัวแล้วเอาไว้ทานกินข้าวครับอันนี้ลำโพงแล้วก็ ลำโพงละครดูหนังแล้วเอาฮิตตัวหนึ่ง อันนี้ว่าสำหรับดูหนังดูอะไรได้โดยเฉพาะไอครับตามที่เราชอบ ต่อไปเดี๋ยวพาไปดูโซนห้อง โซนของห้องครัวและห้องซักรีดห้องอาบน้ำรวมครับ อันนี้เป็นโซนห้องครัว แล้วมีตู้เย็น เตาแก๊ส อ่างล้างหน้า ตู้เก็บของกินต่างๆ แล้วก็โต๊ะวางอาหารเพื่อรถมากินโต๊ะนี้ครับ ต่อไปเดี๋ยวพาไปดูโซนห้องซักรีดก่อน แล้วค่อยไปห้องอาบน้ำ อันนี้ห้องซักรีด ก็มีตู้อบแห้งสองตู้เป็นแบบแนวตั้งสาม แล้วตู้แนวนอนสองตัว แล้วที่รีดผ้าสองอัน แล้วที่ตากผ้า แล้วมีพัดลมด้วยอันสี่ตัวครับ ตอนนี้ยังไม่มีไฟ มีแค่ไฟหลอดเดียว ต่อไปจะพาไปดูโซนห้องอาบน้ำ โซนห้องอาบน้ำ ก็มีอ่างล้างหน้า ตู้เก็บยาสีฟัน สบู่ โถฉี่ แล้วโถอุจจาระ อ่างอาบน้ำร้อน แล้วตู้ฝักบัวครับ มีแค่นี้ครับ ห้องภายในบ้านมีทั้งหมดเก้าห้องที่เดินมาด้วยกัน ขอบคุณครับ